example as to boy this is a favorite tactic chance and yes it's there and already the Big chance they scored! this is as ruthless as it gets okay then I can call chance it's gonna come on อีฟบอนเบสสองอันยี่สิบนะหมวดที่จะเล่นนี้จะเป็นโหมดเพลเยอร์นะครับเป็นโหมดผู้เล่นแล้วก็อยู่กันในทีมปารี่แซงต์แมงนะครับตัวที่ผมจะเล่นก็จะเป็นใครดีมีเลงไว้สองตัวอันนี้ปั๊เป้อันนี้ปนนั๊ปเป้กับเนมา่าเอาใครดีเอาเป็นเน,ม,นม่าเยนะครับผมไปย e s อันที่ผมใช้มาครับก็เป็นจอยเกมทั้งหมดเราไลยใช้คีย์บอร์ดนะครับในมา เก่งแล้วมีแต่หนังๆนั่นแหละเนี่ยนะไปเลยแล้วกันนัดแรกของเมมาฉันเป็นชิปนะเร็วจะหนังไปแล้วซื้อตัวนี้ก็โหมดไออีกูเป,ปันเพสตองพันยี่สิบกับโหมดเพเยอร์นี่ครับเราสามารถสร้างตัวละครเองก็ได้แล้วก็เลือกตัวละครเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับอยากจะเล่นเป็นนะ โดนัลด์เมสซี่หรือว่าใครก็เล่นได้ผมแล้วก็มีโหมดที่เป็นโค้ดนะโค้ดก็จะมีเลือกมีหลายคนแล้วมีเปปปนเนลล่ามีโรน้ามีเอะใหย่ขึ้นมามาวะมักซีย์วะไปครับ <c oughs> <c oughs> มาชมกัครับผมปารีสแซงแมงแปลก,กของเนมาร์หวังไว้แม้ม ไปชมกราฟิกไปว,นะไปวอนน่ะเป๊สองพันยี่สิบเอ็ดมาว่ะเฮ้ยเปาโลคนดีที่เปาโลหรืออะไรวนะน่ะอีคันดีเฉยปะ่ะ ตำชื่อ้อลนั่นเองอลดิบารานี่นะเอาเน,นมาเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยนี่เนี่ยเนาร์นี่ก็ย้ายมาย้ายมาปาร,รีส ตอนแรกอยู่แมนยูเนอะที่จำได้ผมก็ไม่ค่อยดูลูกบอลมากเท่าไหร่นะครับวิสักสวยเลยว่นะครับเกมเริ่มงลง,งแล้วก็ไปแฟนรอโชว์เลี้ยงกัน

เปิดมานี่แพ้นั้นแดงนี่ปิดคลิปนนเลยนะซาวาเลอติไหนมากฟูชองมีกขดีครับมัมนง่ายเกินไปขดีบอกง่ายแบบนี้มันไม่ถึงเราสิเพื่อน

รันดี้ช่องนี้ครับอีฟันนี่โอ้โหพี่ก็ส่งให้ได้น้องนี่ยิงยังเลยันดีก็นะี้ยตรงนี้ยิงออกไปเองครับจอ,อจะตัวถึกงกนระเซ็งฮะส่าอะไรแยะ,แยะเนี่ย วันหน่งวนหนึ่งยโหไม่ถึงอ่ะโอ้โหจะได้ยิงไหมเนี่ยนี่มาบอกอันับรูปขอบอนไหครับนี่ไงนี่ไงนี่มัน้องใช้จังหวะเยอะครับสวยนี่เราโซท่าดีใจดีสุดเด็อยังหลออ ยี่งน้องใช้งานว่าเยอะโอ้โหมาหน่อยเนม่าอางตัวอนย่นี่อะโอ้โหตุ้มไดือดเท้าฝาด้วยครับเปิดยังไงคาร์ดีมงต่อมาเนมาซัดเข้าไปแบบเต็มข้อครับเสียบมุมเดียวไว้คา์ดีนะสิเชื่อด้วยครับ เราค่มกว่า,าส่งส่งให้นนมายิงเข้าไฮะจริงๆไปยงิงูปิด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 ,ปดเปิดมาติดกองหลังของปาลิป่บนบอลมากข้ามานี้นหนไหมาถึงแต่ว่านีมาเข้าเบียดแย่งข้างหลังไม่ได้ เอตียังเอตีปโอ้โหไอกยงงวนี้โอ้ยเรอกไม่ยากครับเสียบอลเลยครับยังเปนดังไงเป็นยังเอ้ยเอ้ยโตเปิดยงไงวะ้ี่โคตรแคแรง โอ้โหไม่ได้ฮะเฮ้ยได้ยุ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 ช่องนี้ช่องนี้นี่โอ้โห่สองศูนย์ครับเนมาร์สวยงามมากพอหลักการเล่นหลักการเล่นเพเยงง่ายๆครับ ถ้าเกิดมีตัวต่อบอรดนี่เราเราพยายามหาช่องรยอไม่ก็ยืนอยู่ห,หน้าสุดเราก็ใช้ในการแบบว่าหาเหลี่ยงหรือว่าหาช่องแทนครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเป็นตัวเดินเกมเราไม่สามารถจะเลี้ยงทะลุไปถึงสุดเส้นไหนได้เพราะว่าการเล่นเพลเยอร์คือต้องอาศัยบอทดอต้องให้ต้องให้บอร์ดช่วยนะจะไปลากเลือนเหมือนเหมือนเราเล่นแบบทีมย่อสิบเอ็ดคนไม่ได้ครับเพราะมันจะทําให้มันจะทำให้ ไอ้บอทจะมาปิดเราเยอะมากที่สุดเพราะว่ามันก็ไม่ให้เราเล่นออกได้เ <c> ท <oughs> ่านี้อีกขาดีครับอุ้มอีกขยิมหนึ่งสเต็ปนะอะไรเนี่ย <c oughs> บอกไม่ให้มาส่งส่งเลยเป็นอ, <c oughs> อ,อีกเอาอีกเอาอีก <c oughs> เดี๋ยวพี่ปันน้องนเอง <c oughs> เอาเลยครับพื้นเกมัเท่านี้ อ๋านี่เห็นบอลไม่ไหวแล้วนี่มาเฮ้ยสุดยอดสุยสวยอดสุยอดโอ้โหอือวิเราต้องเราต้องอย่าวิ่งเยอะนะเผื่อแรงไว้ตรงประมาณครึ่งหลังด้วยครับเพราะถ้าเราไม่เผื่อแรงทิ้งไว้นี่จะทำให้คขึ้งหลังเราโดนเปลี่ยนหน้าไนี่ในมายกตัวนี้นี่หนูยังได้อยู่ Here's Pablo Sarabia. Top of that, top of that. And here's Neymar. Oh, eh. Say Well, I don't think it was the wisest option, Peter. He got into that position. He didn't have people nearby. Hey. Darling, I hear you. ไปหนึ่งทีเน,นีตบแบบไม่โดนด้วยในมงทำอะไรพี่จานเรียมบอลเนี่ยยิงนนาทีสามแปดอย่างเนี้น 3, ยมันยิงไปสองประตูแล้วนะมักเซ่บอกคุณคืนเกมไม่ได้แล้ว,ลวยนนวอยนี่เปิดมาเลยมายเปิดเลมกเซยอด โอ้โหคนีีบอกขอกดบ้างมีคนยืเบื่อแล้วมีคนยี้ก็เบื่อย่ยนยบ้าง,างาาน่นนนคนกดไปครับจัง,ง,งหวะนี้จะ่ดเปไม่ได้หมอกนั่นเอถ้าในโค้ชมบอทนะผมว่าเขาจะให้ลงไม่ลงสามมุมเอ้ย สองมุมนี่มากาม็มุมนีมก่ก็มุมกดไปครับฟันดีเบอร์เก้าเบอร์เก้าเก่าของปานี่นี่เป็นของไอซิสันคาวานี่ครับแต่ว่าย้ายไปอยู่ในเต็ดแล้วนะครับี้ เดี๋ยวเราจะเล่นลีกตัวแล้ะกันนะอย่างลีกออยงนี้ก็เป็นเยมาอะอนี้นไอพิมพ์ลีกนี่ก็ดูก่อนนะมีนักเตะหนุยหลายคนนะทอยากเลยมีคาดีอีกเหรอโอ้ยเกือีกดไปแล้วยื่นกันา <too> ทีสี่สิบห้าอยู่เลยสี่ศูนะครับ แซนดี้นี่ดูชิสี่ให้กับปาล์นแซจแมนบักดำบอกรัวไอ้ออสักโหลนะเอาแสักโหลหนึ่งไปพอช่องนี้แซนดี้กดไปสบายสบาย,บายหันงี้มาแบบเด,ดี๋ยว กินครัว้าเวลาจานเปล่าจานเปล่าหลอุ <st aff> ้ยุย <st aff> ุ่ลเหลื <st aff> แรม้างไหครับมักเีอย้า่ไหมักเย ปีคลิกครับระยะหวังผลครับผมมาเซฟตรงนี้จะเตรีเสมอปลาไอสไปพาลี่สุดจะแม่งได้หรือเปล่ายอดยากจริงไม่จ้าผมไม่ได้ทำอะไรเลยอย่ามาโกโหกข้านีแหละอยูกนี้แหละปัโงโกงจังหวานี้โอ้โหเราาื่องนวบัสน ปัดไม่ได้นะครับจังหวะนี้ติดขาแน่นหมดเวลาขึ้นแรกครับผมจากลูบีเนมาเนมาอีกแล้วดีขาดีครับผมสี่ศูบย์น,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 ยนะฮะาชมต่อขึ้นหลังเลยนะครับผมื่อไม่มเป็นการเสียเวลามักเซกเกี่ยบอลมาเรา Ủa, lửa germain đã không xem xét đến như vậy dễ chặt, ê hãy, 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 Ôi, hãy, mà เฮ้ยเฮ้ยลุยลุยขึ้นแล้วเยงงกองแยงงกองแยงงกองลอดนะเปิดไหมจะเปิดไหมมีใครจะเปิดไหมรอสตาร์แล้วเฮ้เนมาบอกกด ติดใส่ก้อยเหรอโอ้สิงเลยไม่ได้มาสิงหรือว่าสิงนี่คดีไหมสมัครบน <c oughs> อลตัวเชียงเกียร์ม <c oughs> ัน <c oughs> <c oughs> เดี๋ยบตปคนีสองแล้วไหมล่ะมองเช็ดไปครับตอนนี้เป็นปลาดยังเก็บบอลได้อยู่ครับได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยเปิดมาโอ้โห เลี้ยงไปเลี้ยงมามีใครเคเห็นตัวเนี่ยไปมายังไงล่ะเจ็บขาดและเจ็บคน สู่แล้วนัดแรกสู่แล้วมีนักเตะเก่งแป๊กเนี่ครับติดการยิงง่ายๆครัจับบอลแล้วดึงกลับหลังถ้าเราอยู่ตรงกลางสุดเซนการ์แบบในกรอบในตัว,นะวนี่ยเผื่อไม่มีจังหวะให้ไปครับในผ่านหมด หมดนะเนี่ยอ,อ๋อออาดมบลเลียลงอ่ะนี่แท็กกันหน่อยแท็กกันหน่อยโอเคดิมาลเียอะไรฮะนี่ยยังรอคนตรงนี้ยังรอ มายไมู่แกิมาเลียบีบมือนี้ยังไดิมาเลียได้มาเียมมีวิ่งนำช่องมาแล้วต่อขึ้นกับม้าเตที่ขาโอ้โหคืิดเป็นไวหรือเปล่าเห็นไวหรือเปล่าไม่ไหวือนี้มีมือลังมานิดนึ่งกรเปล่าดู เข้าแน่รดเฮ้ยครนด้อีกเดี๋ยวดียังไงให้เดี๋ยวดียังไงอ,อ,อไปยดยูย่ตรงนี้นไหมนี่มาโอ้โยโอ้ยลงมาน่งไว้เนี่ยมา โอ้โหไ,ไม่เข้าได้ยังไงเข้ายังไงเข้ามา้าไม่เข้าแต่ตัวเองไม่เข้าบรรดะขายแล้วยูนี่อุย้ยรอดแดงแล้วว่าเปลี่ยนตัวออกแน่เลยว,วะ่ะ เ๋ย่ปอยง่ายเดี๋ยวนะวะไปยุก่ยวนอือหืออ,หอือหอืคุกคลิกคุกคลิกเดี๋ยวจัดเลยนะเตีม่น่าหมดลวออกม้มาครับลงหลังบ้านไมห้หัวนี้ตังดินบาสิลอส ตอนนี้แะครับทีมอับนี่นะครับนี่โดนบอลไปโค้งโค้งยังไงก็นื่อยครับแต่วิ่งครับดูเฮย์ยยนแน่เลยอ่ะเห็นไหมครับนี่ฟาวโ <c oughs> ดนหล,ลอ,อกไปจังหวะนี้ครับโดนเปลี่ยนเฮ้ยมีโดนเฮ้ย ไม่นายเงี้ความดีความชอบของเราใช่ไหมโวยไม่พิวแล้วอดิเต็มเงาหมดอะมามาอวามมามาเต็มหน้าหมดแล้วบุ๋นจิ้นเลยจิ้งเลยอย่างงี้ยังไงยังไงอย่างงี้กลับตัวเองไม่ได้ครับเก็บฟุตบอลกลับตัวเองไม่ได้ คาบเลตเขาไม่เทียบพอแล้วยัง่ดูเปลี่ยนไม่เงี่ยคือสุดยอบอดบ้องแล้วในมันงคุณบอกเอาหน่อยเลยนี่มันได้ดีแล้วดีแล้วเงี้ยดีแล้วขอนะครับช่วงนี้ขอนะครับ ้ยจะลอกเข้าไปไม่ได้เห็น้ครับแบบเดนเตะมาเนี้ยเตะมานเลยดเลยยังหน่อยยังหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จเหนียวีินามาร์สเตะมุมมารถสองมัานีี โอ้ยไม่ได้ไม่มีดวงอ่ะเปยึด,าดปดารี้ที่มเย็ด่าจำชื่อไม่ได้เรียกไปเรียวปิดอีขอได้ไหมเนี่วันนี้โอ้ในมาบอกขอทิ้งเขาอ,อะวิ่งอะโอ้ยนีดแรกของปารีสแซกมั มีดีใจกันอย่างนี้อันนี้เป็นพาร์ทแรกของนีมาแล้วครับเราจะเล่นต่อยาวๆเลยเคอร์ดี้เนี่ยนี่ยืดๆเลยนายนหอบกว่ากันนะกับกัปตัน สวยงามวไม่มีบัเฟ้ตได้ไงน่ะมาวะ,ไม,มะมาไม่มาจบนับห้าศูนมีมา8.5้า จะเป็นลีกวึงนักแรกครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามนะครับกดแจ้งเตืเอนด้วยครับพี่ขอลาพี่นี่ผมสวัสดีครับบ๊ายบาย,บาย